บอกว่าพี่น้องเกษตรกรได้รับความช่วยเหลือแล้ว แต่ทีนี้เราก็จะได้มาพูดถึงสรุปในส่วนของปศุสัตว์เอง เราได้ให้ความช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรอย่างไรนะคะ ท่านแรกที่จะพูดคุยในเรื่องนี้ เราขออนุญาตนะคะ เรียนเชิญทางด้านของคุณสอนทีปฏิมากรนะคะ ปศุสัตว์จังหวัดลำปางได้พูดคุยในประเด็นนี้เป็นท่านแรกนะคะ เรียนเชิญค่ะ
ก็เรียนท่านปลัดจังหวัดลำปางครับท่านผู้แทนนายอำเภอห้างฉัตรท่านผู้แทนท่านบพจังหวัดลาวมาเขมร แล้วก็เข้ามาประเทศไทยนะครับในห่วงมีนาก็ต้องให้ต้องระมัดระวัง ในห่วงนั้นเขาก็อาจจะมีการใช้ยาที่ไม่ไม่ถูกต้องไปกดการสร้างภูมิ แล้วถามว่าอำเภออื่นนะ อำเภออื่นก็ต้องก็ต้องขอขอบคุณทางท้องถิ่นนะฮะที่เชื้อมีแผลทั้งในปากทั้งอะไรเนี่ยโอ้ทรมานมาก แล้วจากวัวตัวสีขาวสีแดงกลายเป็นสีม่วงหมดเลยทั้งตัวเพราะเพราะเพราะละเลง
นะครับในเรื่องของโรคระบาดนะครับโรคโรคลัมปีสกินเนี่ยนะครับที่แพร่ระบาดนะครับในพื้นที่ของจังหวัดลำปางเนี่ยนะครับซึ่งในพื้นที่ของอำเภอห้างฉัตรเนี่ยนำไปพ่นกำจัดแมลงตามคอกปศุสัตว์นะครับแล้วก็ในส่วนของปศุสัตว์อำเภอเองนะครับก็นำเอกสารหลักฐานต่างๆมายื่นความจำนงเพื่อขอรับการช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบภัยพิบัตินะครับหรือ
กรณีในเรื่องของโรคระบาดทั้งพืชและสัตว์นะคะรวมไปถึงมนุษย์ไปด้วยนะคะ ในกรณีการให้ความช่วยเหลือค่ะ ต้อง นับตั้งแต่วันแรกนะคะของการเกิดภัยนะคะและในระเบียบของเงินทดลองราชการในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติเนี่ย จะมีระยะเวลาในการช่วยเหลือสามเดือนนะคะ
ความสำคัญมากในตรงนี้ว่า เราผลิตวัคซีนตัวนี้เองไม่ได้ ต้องนำเข้ามา พอนำเข้ามาเนี่ยมันก็มีวิธีการวิธีการโรคระบาดเรียบร้อยแต่ว่ามันก็ยังเกิดความเสียหายกับพี่น้องเกษตรกร นะมีวัวที่ เสียชีวิตโรคอะไรต่างๆว่าการท่านผอเราก็จะเข้ามาช่วยดูแลที่ท่าน อาวุโสว่าเนี่ยนะครับเราต้องมาดูแลในเรื่องของจะชดเชยเยียวยาอย่างไร นะครับผ่านที่ประชุมต่างๆใช้เงินก้อนไหนเงินของปภได้หรือไม่อย่างไรหรือเงินของทางกระทรวงเกษตรโดยกรมปศุสัตว์ สุดท้ายนะครับก็อย่างที่ท่านว่าก็จำนวนทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่ารายนะรวมคิดเป็นคนแล้วก็รวมแล้วก็หนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าตัวนะครับที่ที่ต้องตายไปในโรคระบาดก็มีการ ให้เงินเป็นเงินเยียวยานะครับก็รวมแล้วก็ หนึ่งล้านกว่าบาทเป็นการชดเชยตามอัตรานะครับจริงๆก็เข้าใจว่า
อำเภอห้างฉัตรเนี่ยมีเกษตรกรที่ได้รับความเสียหายนะคะ แปดสิบห้า ราย มีโคป่วยตายอยู่ที่ เก้าสิบห้า รายที่เป็นมูลค่านะคะ หนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญตัวแทนเกษตรกรนะคะนะคะ เราจะขออนุญาตบันทึกภาพร่วมกันก่อน วันนี้พี่ๆสื่อมวลชนบันทึกภาพเป็นที่เรียบร้อย กราบขอบพระคุณนะคะ ลุกได้ไหมคะ ลูกก็โอยนั่งก็โอยนะปรบมือดังๆแห่งสักคำเจ้าพี่น้องเกษตรกรเจ้า แม่ค่ะขอบพระคุณขอบพระคุณเป็นอย่างสูงขอบพระคุณท่านปลัดจัง
เพราะบ้านแม่ฮวกนี่ครูดีครูดี นะครับในบ้านแม่ฮวกนะครับ ก็จะมีการทำการฉีดวัคซีนป้องกันโรคลัมปีจะมีการชีวิต นะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ทั้งหมดอยู่ห้าชุด ห้าชุดรับผิดชอบประมาณ
นี้จำนวนสัตว์ป่วยตอนนี้ก็ร่วมๆ หนึ่งพัน ตัว นะครับ แต่จำนวนสัตว์ตายอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ตัวนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นสัตว์ที่อายุน้อย สัตว์ที่ สุขภาพไม่แข็งไม่แข็งแรงนะครับ ในการควบคุมป้องกันครับ ในเบื้องต้นทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดลำปางเองก็ได้ แจ้งให้ทุกอำเภอครับ ทางสำนักงานปศุสัตว์อำเภอเนี่ย ให้รณรงค์ในเรื่องของการกำจัดแมลงดูดเลือด ซึ่งเป็นพาหะหลักของโรคนี้นะครับ ในการเผยในการแพร่และระบาดของโรคนี้